Handsome all the time Handsome all the time ครับคุณผู้หญิง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Brookhaven วันนี้เรามาเป็นพี่ป๊อปสยาม Handsome all the time โอ้สวัสดีครับคุณพลอย คุณพลอยดิวะ โอ้อ่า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 คุณพลอย คุณพลอย แล้วตอนนี้เหมือนผมจะแหลกแล้ว เยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้าน บ้านของโว้วโอ้ มันเหมาะกับผู้ชายอย่างผมนะครับรวยๆอย่างนี้หิวสวัสดีครับคุณสวัสดีครับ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 สวัสดีอ้าว <chuckles> โอ้สวัสดีอินเตอร์ไปหน่อยครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีผมป๊อปสยามเองนะครับสวัสดีสวัสดีอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้สวัสดีผมป๊อปสยามเองผมเอาตังค์ไปได้ไหม อีอุ้ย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 เอาทองแล้วกันเอาเงินกองนี้อุ้ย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 โอ้ยโอ้นี่มันโอ้นี่มันคนไทยนี่นาในที่สุดก็เจอคนไทยสักทีโอ้คุณกายกับคุณอะไรอ่ะคุณแป้เหรอคุณแป้งอ๋อโอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมป๊อปสยามเองครับสวัสดีครับผมป๊อปสยามโอ้สวัสดีสวัสดี คุณกายกับคุณแป้งโอ้สวัสดีครับผมป๊อปสยามผมป๊อปสยามเองครับอืมผม handsome all the time ครับผมแบบหล่ออยู่ตลอดเวลาครับโอ้ผมต้องรักษาความเป็นผู้ดีครับ <chuckles> ผมต้องรักษาความเป็นผู้ดีโอ้โฮไม่ใช่คุณอากิจอย่ามาพูดครับโอ้โฮคุณพูดอย่างงี้มันเจ็บจี๊ดเลยครับโอ้จะพูดได้แล้วกัน <chuckles> อาจจะหลุดคอนเซปต์ไปด้วยพูดบ้างนะครับอา Handsome all the time Handsome all the time ครับแบบวิ่งหล่ออยู่ตลอดเวลาครับ <chuckles> มันเป็นคอนเทนต์ <chuckles> อย่ามาแหกปากแถวนี้ ไม่น่า ไม่น่านี่เลย ไม่น่าเป็นพี่ป๊อปสยามเลย อืม ไปเที่ยวไหมครับ โอ้โฮ รู้ไหมว่าข้างในผมอะเป็นตัวเรื้อนเลย แต่ผมขอไม่ทำดีกว่า เพราะเราเป็นผู้ดีนะครับ เพราะเราเป็นผู้ดี อืม อืม ไปเที่ยวไหมครับ ไป ๆ ๆ ๆ โอ๊ย ไปแบบ Travel ใช่ไหมครับ Travel Travel ไม่อะ ทำไมอะ คุณแฟนของกาย โอ้ อืม ผมปะ ผมพาไปได้นะครับ ผม ผมรวย ผมรวย อ้าว ๆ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  อ้าว ๆ ๆ ผมรวย ผมรวย เออ ผมพาไปได้นะ ผมรวย <chuckles> ผมแบบ Handsome all the time เออ ไม่ได้ก็คือไม่ไป ไม่ได้ ถ้าน้องเขาถ่ายคอนเทนต์อยู่ ผมอยากจะบอกว่า พี่ขอโทษนะ <chuckles> ว่ามันเป็น <chuckles> คอมเสร็จ <chuckles> ผมพาไปไหนก็ได้นะครับ ผมพาไปไหนก็ได้ครับ ผม ผม ผมโคตรหล่อ ผม ผมโคตรหล่อ ผมโคตรหล่อ โอ้ย ผมโคตรหล่อ ผมแบบสุภาพบุรุษ และสุภาพ ปลาสุภาพอะไรไม่ใช่ และสุภาพครับ และผมเป็นคนสุภาพมาก เออ ถ้าเป็นอย่างงี้แล้วเลิกกัน โอ้โฮ <chuckles> เออ ผม ผมไม่อยากทำอย่างงี้เลย แต่ผมไม่เล่นดีกว่า น่าจะอันนี้ไป โอ้โฮ ๆ ๆ เลิกสิ โอ้โฮ จังหวะชีวิต จังหวะชีวิต เออ ทำไมมีแฝงวิบวับอย่างงี้ <chuckles> จังหวะชีวิต โอ้โฮ โอ๊ย เออ ได้ เออ ไปคบกับน้อง โอ้ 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 เดี๋ยว อา มัน มัน มันผิดศีลธรรมนะครับ เลิกกันทำไม คบกันดี ๆ ไม่ชอบไง ชอบผมก็ได้นะครับ <chuckles> ชอบผมก็ได้นะครับ <chuckles> มีผัวใหม่แล้ว มีแฟนใหม่แล้วเหรอ โอ้โฮ โอ้โฮ จังหวะชีวิตอะไรครับเนี่ย มันช่างรุนแรงเสียเหลือเกิน เออ สีชมพูเยี่ยม <laughs> ถ้าดูคลิปนี้อยู่ผมขอโทษนะคุณกายกับคุณ คุณแป้ง ผมขอโทษจริง ๆ คือมันเป็น <chuckles> ผมขอโทษจริง ๆ นะ ผมไม่น่าทำอย่างงี้เลย มันเรื้อนเกินไป ผมรู้สึกไม่ดีเลย